คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตทำไมมีแต่ปัญหาเหลือเกิน ทำเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเห็น วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sainam Story พื้นที่แบ่งปันความรู้ประสบการณ์และเรื่องราวต่างๆครับ ชีวิตคนเรานะครับ มันก็ต้องเจอกับปัญหาถูกไหมครับ ไม่มีใครเกิดมาและไม่เคยเจอกับปัญหาหรอกครับ บางคนเจอหนัก บางคนเจอเบา บางคนเจอยาก บางคนเจอง่าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหมดแรง หมดกำลังใจ รู้สึกท้อ รู้สึกว่าทำไมเราเจอแต่ปัญหา ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้มีชื่อว่าชีวิตม้าแก่ เรื่องราวนี้เนี่ยเริ่มต้นจากมีม้าตัวหนึ่งนะครับ เป็นม้าของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มันก็เติบโตขึ้นมาเป็นม้าถูกขายมาให้ครอบครัวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอครอบครัวนี้ได้ม้าตัวนี้ไปใช้งาน ก็นำไปใช้งานเป็นปกติ ทุกอย่างก็ดูดีมีความสุขครับ เจ้าม้านี่ก็ทำงาน พอทำงานเสร็จก็กลับคอก กินหญ้า กินน้ำ นอน ตื่นมาก็ทำงานอย่างเงี้ยครับ ทำเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันเวลาผ่านไปเจ้าม้าไม่เคยรู้ตัวเลยครับว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่ม้าหนุ่มอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นม้าแก่ จากงานที่เคยทำได้งานหนัก เจ้าม้าแก่ก็ทำงานหนักไม่ได้ จากที่เคยขนของได้หลายกิโล ก็กลายเป็นว่าขนของได้น้อยลง จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ลูกชายของเจ้าของนะครับ ขี่ม้าแก่ตัวนี้เล่น ปรากฏว่าเจ้าม้าแก่พลาดทำลูกชายของเจ้าของตกจากหลังม้านะครับ หลังจากนั้นเจ้าของม้าเนี่ยโกรธมาก แล้วก็รู้สึกว่าเจ้าม้าแก่เนี่ยที่เคยทำงานมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ แล้วยังทำอะไรผิดพลาดอีก คุ้นๆไหมครับ เรื่องราวเรื่องนี้เหมือนกับที่หลายๆคนเคยเจอหรือเปล่า เจ้าของนะครับตัดสินใจจะฆ่าม้าแก่ตัวนี้ครับ โดยการไปขุดหลุมใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นหลุมใหญ่ๆ จากนั้นเนี่ยก็ผลักเจ้าม้าแก่นะครับ ให้ตกลงไปที่ก้นหลุม เจ้าม้าแก่ตกใจครับ ตกใจมาก จริงๆรู้ชะตากรรมอยู่แล้วแหละ จากนั้นเนี่ยเจ้าของก็ค่อยๆถมดินเข้าไปทีละพลั่วทีละพลั่ว เจ้าม้าแก่ก็ดิ้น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 พยายามจะมีชีวิตรอด จนเขาเหนื่อยอ่อนนะครับ จนท้อ จนรู้สึกว่านี่เราจะพยายามไปทำไม เราทำงานมานานขนาดนี้ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เจ้าของขนาดนี้ วันดีคืนดีเกิดปัญหาขึ้นมา เขาก็ทิ้งเรา และจะฝังเราอยู่ตรงนี้เหรอ สิ่งนี้คือสิ่งที่ม้าแก่คิดนะครับ เจ้าม้าแก่คิดได้ดังนั้น ก็หยุดดิ้นรนครับ แต่น่าแปลกนะครับ หลังจากที่เจ้าม้าแก่หยุดดิ้นรน ปล่อยให้ดินตกลงไปที่พื้น ตกลงไปที่ตัวของมัน เชื่อไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่ได้มีเวลาหยุดดิ้นรน ได้คิดวิเคราะห์ เจ้าม้าเห็นทางออกครับ แทนที่มันจะตะเกียกตะกายจนหมดแรงนะครับ รอให้ดินกลบตัว เจ้าม้าแก่ค่อยๆมองเนินดินที่ค่อยๆทับถมกันทีละชั้น ทีละชั้น มันค่อยๆลุกขึ้นเอาเท้าเหยียบไปบนเนินดินทีละขั้น ทีละขั้น เหมือนกันครับ เหมือนกับปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันถาโถมเข้ามาเหลือเกิน เราไม่ต้องไปแก้ทั้งก้อนครับ เราแก้ปัญหาทีละขั้น ทีละก้าว สุดท้ายเจ้าม้าแก่เมื่อได้ความสูงที่พอสมควรแล้ว มันก็กระโดดออกจากหลุมนั้นไปครับ ด้วยแรงทั้งหมดที่มันมี จากนั้นก็วิ่งหายไปในป่า ทุกท่านอยากรู้ไหมครับว่าชีวิตของเจ้าม้าแก่เป็นยังไงต่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นิทานจบลงเพียงแค่นี้ ซึ่งเรื่องเนี้ยสอนให้เราเห็นว่าชีวิตเนี่ยเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเนี่ยเราแก้มันได้ มันอาจยังไม่จบนะ เจ้าม้าแก่ก็ต้องไปเผชิญกับปัญหาอื่นๆอีก เพียงแต่ว่าเจ้าม้าแก่ไม่ต้องอยู่ที่เดิมแล้ว ไม่รอคอยให้ปัญหาทับถมตัวเองจนตาย งานที่ทำมาตลอดชีวิต งานที่เขาตั้งใจทำเพื่อเจ้าของ ไม่ได้มีคุณค่าหรอกครับ ในวันที่เจ้าของเขาจะทิ้งเรา แล้วคุณล่ะครับตอนนี้ คุณเป็นเพียงม้าแก่ที่ยังไม่แก่หรือเปล่า สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เจอปัญหาอยู่นะครับ เหมือนเราอยู่ในหลุม เหมือนกับดินที่มันถาโถมเข้ามา เรามองหาทางออกไม่เจอเลยครับ อย่าเพิ่งมองหาทางออกครับ หยุด ผมอยากให้ทุกคนลองหยุด แล้วก็พิจารณาปัญหาทีละขั้น ทีละขั้น ทีละก้าว ทีละก้าว จากนั้นผมก็หวังว่าทุกคนจะเป็นเหมือนเจ้าม้าแก่นะครับ เมื่อความสูงถึงระดับหนึ่งแล้ว มันก็สามารถกระโจนออกจากหลุม กระโจนออกจากปัญหานั้นได้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับผมสายน้ำวิทยวัฒน์ใน Sainam Story ครับ